สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะคะ ก็อยู่กับช่อง NKR สปอยหนังกันเหมือนเดิมเลยค่ะ และในคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยซีรีส์ From ในตอนที่ 7 แล้วก็ตอนที่ 8 และถ้าพร้อมแล้วเนี่ยตามไปรับชมสปอยตอนที่ 7 กันได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่อง NKR สปอยหนัง ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คริสตี้ได้ยืนยันผลการตรวจว่าฟาติมานั้นเธอตั้งท้องจริงๆ คริสตี้ได้บอกฟาติมาว่าเธอจะช่วยดูแลการตั้งครรภ์ของฟาติมา แต่เรื่องสำคัญแบบนี้ก็อยากให้ฟาติมาเนี่ยไปบอกกับเอลิส แต่ฟาติมาเธอก็บอกว่าเอาไว้ก่อนดีกว่า เธอยังไม่อยากบอกกับเอลิสในตอนนี้ เพราะว่าเธอกำลังตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่าง ส่วนทางด้านสตีเวนและทุกคน พวกเขาก็ออกมาดูร่างของไอปีศาจที่สตีเวนฆ่าตายไปเมื่อคืน ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นซากแห้งๆหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว เคนนี่ได้บอกกับทุกคนว่าปล่อยมันเอาไว้ที่นี่แหละ ให้แสงแดดจากดวงอาทิตย์แผดเผามันให้ตายไป อย่าไปสนใจมันเลย แต่ว่าสตีเวนเขาไม่ได้คิดแบบนั้น เขาบอกว่าจะเอาศพของไอปีศาจตัวนี้เอาเข้าไปไว้ที่ด้านใน จากนั้นเคนนี่ก็บอกว่านายจะบ้าหรือเปล่า พวกเราเนี่ยหนีมันแทบเป็นแทบตาย ต้องแอบอยู่ในบ้านทุกคืนด้วยความหวาดกลัวว่าพวกมันเนี่ยจะเข้ามาฆ่าพวกเราตอนไหน แต่นายจะพามันเข้าไปในบ้านของพวกเราแบบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ สตินายยังดีอยู่หรือเปล่าสตีเวน แต่ทว่าคริสตี้เธอเห็นด้วยกับความคิดของสตีเวนเพราะเธออยากจะผ่าพิสูจน์ไอปีศาจตัวนี้ออกมาดู ว่าข้างในร่างกายของมันมีอะไร และอยากรู้ว่าไอปีศาจตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ เผื่อว่าเราจะหาทางรับมือกับพวกปีศาจนี้ได้ ส่วนทางด้านหนุ่มรัสเซียที่ตอนนี้ถูกป้าดอนน่าสั่งให้คุมตัว ไม่ให้เขาออกไปเดินเพ่นพ่านที่ไหน ส่วนไอ้หนุ่มรัสเซียมันก็บอกว่ามันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เอลิสเนี่ยเขาเป็นเด็กดีเขาไม่ได้อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีแบบนี้เกิดขึ้น แต่คนที่เขาไม่พอใจนั่นก็คือพวกที่มากับรถบัส พวกนี้มันมาแย่งอาหารพวกเรา แล้วยิ่งในตอนนี้อาหารไม่ค่อยจะพอกินทำเอาหลายคนเนี่ยก็ไม่พอใจ แล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยที่มีไอ้หนุ่มรัสเซียคนนี้อาศัยอยู่ที่บ้านใหญ่ ป้าดอนน่าก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นๆ และเธอจะดูแลเรื่องนี้เอง ทางด้านจิมเขาก็เรียกแท็บบี้ออกมาคุยนอกบ้าน จิมบอกว่าไม่อยากให้อีธานของเขาเนี่ยไปหาวิกเตอร์อีกแล้ว เขากลัวว่าสักวันวิกเตอร์อาจจะทำร้ายอีธานก็ได้ แต่แท็บบี้ก็ออกตัวแทนวิกเตอร์ วิกเตอร์เขาอาจจะดูเป็นคนแปลกๆ แต่เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง แล้ววิกเตอร์เนี่ยก็ยังมีบุญคุณกับเธอ เพราะเขาพาเธอหนีออกมาจากถ้ำอย่างปลอดภัย คุณจะไม่ให้อีธานมีเพื่อนเลยหรือไง หลังจากนั้นแท็บบี้ก็เดินเข้าบ้านไปโดยที่เธอไม่สนใจอะไรจิมเลย และจากนั้นจิมก็ได้เห็นโดรนบินโฉบหัวเขาไป โดรนนี่ก็เป็นของหนุ่มหัวรั้นที่พักอยู่บนรถบัสนั่นเอง ส่วนทางด้านสตีเวนและหมอคริสตี้ พวกเขาได้นำร่างของไอปีศาจเข้ามาในโรงพยาบาล เมื่อคริสตี้จะทำการผ่าพิสูจน์ มาลีก็วิ่งออกไปอ้วกนอกห้อง มาลีเธอไม่ได้กลัวเจ้าปีศาจแต่อย่างใด แต่เธอเนี่ยเริ่มมีอาการอยากยา ก่อนที่สตีเวนจะตามมา แล้วบอกกับคริสตี้ว่าหากยังไม่พร้อม ก็อย่าเพิ่งผ่าร่างของไอปีศาจก็ได้ รอมาลีให้อาการดีขึ้นก่อน แล้วพวกเราเนี่ยค่อยมาผ่าศพกันใหม่ แต่คริสตี้เธอกลับบอกว่าเธอจะทำเพราะว่าเธออยากจะรู้ว่าไอ้พวกปีศาจนั้นมันคือตัวอะไรกันแน่ แล้วทำไมพวกมันถึงจ้องจะเล่นงานพวกเราจิมเขาก็เลยเดินเข้าไปชวนหนุ่มหัวรั้น เดินมาที่รถบ้านของเขาที่พลิกคว่ำไป และพวกเขาทั้งคู่ก็มาที่นี่เพื่อหาอุปกรณ์ที่พอจะมาประกอบเป็นวิทยุสื่อสารติดต่อออกไปยังโลกข้างนอกให้ได้อีกครั้งจิมเขาจะคุยกับคนที่เขาเคยติดต่อและรู้ชื่อเขาผ่านทางวิทยุให้ได้อยู่ๆแรนโดเขาก็ถามจิมขึ้นมาว่านายเชื่อว่าเมืองวนลูปนี้อยู่ในการทดลองและใครล่ะที่กำลังเฝ้าดูปฏิกิริยาของพวกเราฉันว่านายลืมคิดข้อนี้ไปนะถ้ามันเป็นการทดลองจริงๆพวกนั้นมันน่าจะส่งคนของพวกมันเข้ามาเพื่อชี้นำแล้วก็วางกฎเกณฑ์ให้กับพวกเราแล้วนายคิดว่าใครที่ทำให้พวกเราเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้หลังจากนั้นจิมเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาแต่พอคริสตี้จะลงมีดลงไปเท่านั้นร่างของไอปีศาจมันก็กระตุกขึ้นมาอีกครั้งเคนนี่ก็เลยตะโกนขึ้นมาว่าพอแล้วพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ยร่างของมันเข้ามาที่นี่ทำไมแทนที่จะให้แสงแดดเผามันให้ตายไปเราไม่รู้เลยว่ามันจะฟื้นขึ้นมาตอนไหนมันเสี่ยงมากๆที่เอาร่างของมันเข้ามาที่นี่มันอาจจะฆ่าพวกเราก็ได้คริสตี้ก็วิ่งออกมาตามเคนนี่เพื่อให้เขาเนี่ยกลับเข้าไปทำงานต่อเธอจะต้องรู้ให้ได้ว่าพวกมันคือตัวอะไรกันแน่เคนนี่ก็เลยบอกกับคริสตี้ไปว่าจะไปสนใจไอปีศาจนั่นทำไมในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าหนอนในตัวของสตีเวนเนี่ยฆ่ามันได้แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วจู่ๆเคนนี่เขาก็ได้สารภาพรักกับคริสตี้ว่าเขารักเธอเขาทนเห็นคริสตี้อยู่กับไอปีศาจนั่นแล้วถูกมันฆ่าตายไม่ได้คริสตี้เธอจะเสี่ยงชีวิตไปทำไมคริสตี้เมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่สนใจเคนนี่ไม่อยากจะช่วยหรือว่านายกลัวศพของไอปีศาจงั้นนายก็กลับไปเลยเพราะถึงยังไงฉันก็จะผ่าศพของไอปีศาจนั่นให้ได้ตัดฉากไปที่มาลีเธอได้ตื่นขึ้นมาเธอพบว่าศพของไอปีศาจนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้มาลีก็เลยวิ่งออกมาเตือนทุกคนเธอก็เจอเข้ากล่องดนตรีนักเต้นบัลเล่และไอปีศาจยิ้มหวานที่พุ่งเข้ามาเล่นงานเธอมาลีสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีเธอได้แต่คิดว่าฝันนี้มันช่างน่ากลัวจริงๆส่วนทางด้านป้าดอนน่าก็ได้มาดูพืชผักที่ปลูกไว้มันแห้งเหี่ยวเฉาตายไปทุกต้นตอนนั้นฟาติมาก็ได้เข้ามาหาป้าดอนน่าฟาติมาบอกกับป้าดอนน่าว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องเธอกังวลใจมากๆเธอไม่น่ามาตั้งท้องในเมืองวนลูปแห่งนี้เลยทั้งเรื่องปีศาจเรื่องหาทางกลับบ้านเธอคิดว่าเด็กคนหนึ่งจะเกิดมาในเมืองแบบนี้ได้ยังไงแต่ทว่าป้าดอนน่ากลับดีใจป้าดอนน่าคิดว่าที่นี่ถึงแม้ว่ามันจะเลวร้ายแค่ไหนแต่การที่ฟาติมาตั้งท้องได้นั่นมันก็คือปาฏิหาริย์การที่มีชีวิตใหม่เกิดขึ้นในเมืองแห่งนี้แสดงว่าพวกเราเนี่ยยังคงมีชีวิตเด็กก็คือปาฏิหาริย์ชีวิตอันบริสุทธิ์ที่จะนำพาความหวังให้พวกเราต่อสู้ไปค้นหาแสงสว่างเพื่อกลับบ้านต่อไปป้าดอนน่าเธอดีใจมากๆกับฟาติมาและเธอก็บอกฟาติมาอีกอย่างว่าให้สู้ต่อไปอย่าไปกลัวอะไรทั้งนั้นฟาติมาเมื่อได้ยินเช่นนั้นเธอก็ตัดสินใจว่าเธอจะบอกข่าวดีกับเอลิสทางด้านแท็บบี้เธอก็ได้เข้ามาคุยกับเจดแต่แท็บบี้บังเอิญเห็นสัญลักษณ์ประหลาดที่เจดวาดมันขึ้นมาแท็บบี้ก็เลยบอกกับเจดว่าเธอชักจะคุ้นๆกับมันเธอจำได้ว่าสัญลักษณ์อันนี้เธอเคยเห็นมันในถ้ำตอนที่เธอวิ่งหนีออกมาพร้อมกับวิกเตอร์ด้านสตีเวนกับคริสตี้ในที่สุดพวกเขาก็สามารถผ่าร่างของไอปีศาจได้สำเร็จโดยมีเคนนี่ที่คิดได้เขาเดินกลับเข้ามาเพราะว่าเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของคริสตี้ทันทีที่กระดูกซี่โครงของไอปีศาจถูกแกะออกมาคริสตี้ก็บอกทันทีว่ามันเป็นมนุษย์แบบพวกเราแล้วไหนเลือดของมันละสตีเวนที่คุณเคยพูดว่าเลือดแกก็คือเลือดของฉันเลือดของฉันก็คือเลือดของแกศพนี่มันไม่มีเลือดเลยสักหยดนะเลือดของคุณมันหายไปที่ไหนคริสตี้ที่สิ้นหวังกับการผ่าร่างของไอปีศาจว่าพอจะมีอะไรช่วยไขปริศนาพาพวกเธอกลับบ้านได้ มาจนถึงตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยคริสตี้เธอแทบคลั่งเธอระบายความโกรธด้วยการจ้วงแทงศพของไอปีศาจแบบไม่ยั้งมือทันใดนั้นเองมันก็มีของเหลวสีเหลืองไหลออกมาจากศพของไอปีศาจสตีเวนรีบบอกให้เคนนี่เนี่ยหาขวดอะไรสักอย่างมาเก็บของเหลวอันนี้เอาไว้เขาบอกให้คริสตี้เนี่ยดีใจได้แล้วของเหลวสีเหลืองอันนี้มันน่าจะทำประโยชน์อะไรกับเราได้บ้างสตีเวนเขาคิดจะเอามันไปทำอะไรกันแน่ด้านเอลจินหนุ่มที่มากับรถบัสได้มาคุยกับจูลี่เอลจินก็ได้บอกกับจูลี่ว่าเขาเห็นสัญญาณมันมีลางสังหรณ์เขาได้ยินเสียงกรีดร้องแต่พอเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็ต่างตายกันหมดแต่เอลจินเขาคิดว่ามันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆก็ได้จูลี่ก็เลยถามว่าสิ่งที่เอลจินเห็นนั้นมันเกิดขึ้นวันไหนตอนไหนเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้พอเขาจะได้พบความจริงเขาก็ดันตื่นขึ้นมาซะก่อนและทุกอย่างเนี่ยมันก็หายไปแบบเฉยๆจูลี่ก็เลยเล่าว่าเธอเคยเจอกับเรื่องแย่ๆแล้วเธอก็จัดการมันโดยการที่เธอลงไปแช่ในน้ำสักพักเธอก็รู้สึกว่าเธอได้อยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่แล้วพอเธอหายใจเธอก็ได้พบกับความสงบจูลี่เธอคิดว่าวิธีนี้อาจช่วยให้เอลจินเนี่ยค้นพบกับความจริงก็อาจเป็นไปได้ว่าแล้วเอลจินเขาก็กลับมาทำตามวิธีที่จูลี่เคยบอกกับเขาเอาไว้เอลจินได้เอาตัวลงไปแช่ในอ่างน้ำแล้วสักพักเอลจินก็พบกับกล่องดนตรีและตุ๊กตาบัลเล่และจู่ๆซากศพปีศาจแห้งๆมันก็เข้ามากดเอลจินให้จมน้ำลงไป ซีรีส์ From ซีซั่น2ตอนที่ 8 เคนนี่กลับมาหาแม่ของเขาที่บ้าน ซึ่งแม่ของเขาก็กำลังเตรียมอาหารอยู่ จู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังเข้ามา เคนนี่ถึงกับตกตะลึง เพราะว่าที่เมืองวนลูปเนี่ยจะมีคนโทรศัพท์เข้ามาได้ยังไง จากนั้นเคนนี่เขาก็เดินเข้าไปรับโทรศัพท์ ในโทรศัพท์ก็เป็นเสียงสัญญาณดังซ่าๆ แล้วก็มีเสียงคนร้องเพลงพิลึกพิลึกจู่ๆในหม้อแกงของแม่เคนนี่เนี่ยก็มีแมลงเต็มไปหมด กล่องดนตรีและตุ๊กตานักบัลเล่ก็ดังเข้ามา เคนนี่เขาสะดุ้งตื่น เพราะว่าแม่ของเขานั้นเรียก นี่มันเป็นแค่ความฝัน แต่ถ้าว่าทำไมที่แขนของเคนนี่มีรอยอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมา ส่วนทางด้านจิมกับหนุ่มหัวรั้น ตัวเขามีชื่อว่าแลนโด พวกเขาทั้งคู่ก็ทำเครื่องส่งสัญญาณวิทยุได้สำเร็จ และแลนโดเขาก็บังคับโดรนที่มีเสาส่งสัญญาณบินขึ้นไปหาสัญญาณวิทยุ ระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังบินทดสอบกันอยู่นั้น ก็ตอบแลนโดไปว่าคนที่สามารถออกคำสั่งในเมืองนี้ได้ คนแรกก็คือหลวงพ่อคาที่เขาเหมือนเป็นผู้นำจิตวิญญาณ แต่หลวงพ่อคาที่เนี่ยก็ตายไปแล้ว ส่วนคนที่สองก็คือสตีเวนซึ่งเขาก็เป็นนายอำเภอ และคนสุดท้ายก็คือป้าดอนน่า คนที่สั่งการบ้านใหญ่ แล้วแบ่งงานให้กับทุกคนทำ คนสั่งการก็มี 3 คนนี้แหละ แลนโดตอบกลับจิมทันทีว่ามันต้องมีใครสักคนที่เป็นคนของพวกนั้น แล้วมันก็คอยวางแผนสิ่งที่พวกมันต้องการ ไม่อย่างนั้นพวกเราน่ะก็ไม่ต้องมาแก้ปัญหาบ้าๆแบบนี้หรอก หรือคอยหลบพวกปีศาจไปวันๆ นายเชื่ออีกอย่างไหมล่ะจิม การที่ซาร่าฆ่าพี่ชายของตัวเอง หรือว่าเคยจะทำร้ายลูกชายของนาย บางทีซาร่าเนี่ยอาจจะถูกคนข้างในนี้แหละคอยบงการเธออยู่ จิมเมื่อเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มฉุกคิด แต่ทว่าที่แลนโดพูดมามันก็ดูเหมือนมีเหตุผลอยู่บ้าง ด้านซาร่าเธอก็ได้บอกกับสตีเวนว่าเธอไม่อยากจะอยู่ในเมืองนี้อีกแล้ว เธอไปที่ไหนก็มีแต่คนรังเกียจเธอ เธออยากจะขอเข้าไปอยู่ในป่าคนเดียว แต่สตีเวนเขาก็ไม่ยอม เขาอยากจะให้ซาร่าอยู่ที่นี่เพื่อติดต่อกับพวกนั้น และหาทางช่วยทุกคนให้ออกจากเมืองวนลูปส่วนเรื่องที่เหลือสตีเวนจะหาทางแก้ไขมันเอง ส่วนแท็บบี้เธอก็ได้มาหาเจที่ถ้ำที่เธอเคยหนีปีศาจออกมา แท็บบี้บอกว่าถ้ำนี่แหละมันมีสัญลักษณ์ประหลาดที่เจดวาดเอาไว้ติดอยู่ในผนังถ้ำแต่สำหรับแท็บบี้แล้วให้ตายยังไงเธอก็จะไม่ขอเข้าไปอีกเจดก็เลยสันนิษฐานว่าทั้งสัญลักษณ์และวิญญาณเด็กๆที่แท็บบี้เคยเห็นอยู่แถวๆถ้ำนี้มันอาจจะเหมือนรางบอกเหตุก็ได้คล้ายกับปรากฏการณ์ผีเสื้อที่บินออกมามากมายแต่หลังจากนั้นไม่กี่เดือนก็เกิดสึนามิทั้งในอเมริกาและลักษณะคล้ายๆกันที่เกิดในญี่ปุ่นสิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นสิ่งเหลือเชื่อทุกคนอาจจะเห็นกันคนละเล็กคนละน้อยพอเอามาปะติดปะต่อเชื่อมต่อกันมันก็กลายเป็นแผนผังขนาดใหญ่แต่ที่แน่ๆสิ่งเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้นในเมืองวนลูปสิ่งเลวร้ายที่มันจะไม่เหมือนเดิมส่วนวิกเตอร์เขาก็ได้มาหาอีธานวิกเตอร์ได้มอบเสื้อกันหนาวลายสก๊อตสีแดงซึ่งเป็นเสื้อตัวโปรดของเขาในวัยเด็กวิกเตอร์บอกว่าเสื้อตัวนี้กันหนาวได้ดีเลยนะอีธานส่วนอีธานก็ให้ภาพวาดของเขาที่เขาวาดภาพวิกเตอร์ให้กับวิกเตอร์ไว้เป็นที่ระลึกอีธานกลัวว่าวิกเตอร์จะลืมเขาซึ่งวิกเตอร์เขาก็ไม่ได้อยากจะได้มันสักเท่าไหร่แต่วิกเตอร์เนี่ยก็จำใจที่ต้องรับมันส่วนทางด้านสตีเวนเขาก็เดินทางมาเยี่ยมอาการของเอลิสลูกชายของเขาเอลิสบอกกับสตีเวนว่าตอนนี้เขากำลังจะเป็นพ่อคนแล้วสตีเวนก็บอกกับลูกชายว่านายแน่ใจนะว่านายเนี่ยจะเป็นพ่อคนได้ทำเอาเอลิสเนี่ยขำใหญ่เพราะเขาดีใจมากที่เขากำลังจะได้เป็นพ่อคนทั้งที่เอลิสก็รู้ความจริงอยู่แล้วว่าฟาติมานั้นเธอมีลูกไม่ได้หลังจากที่เธอมาอยู่ในเมืองวนลูปเธอกลับตั้งท้องขึ้นมาได้เฉยเลยต่อจากนั้นสตีเวนก็ได้มาพบกับป้าดอนน่าป้าดอนน่าก็ถามว่าสตีเวนนายมีอะไรปิดบังฉันเอาไว้ใช่ไหมมีอะไรก็บอกกันได้นะพวกเราน่ะมีอะไรก็ปรึกษากันตลอดสตีเวนเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเรื่องเล็กน้อยฉันดูแลเองได้นะไม่ต้องเป็นห่วงจากนั้นสตีเวนก็ไปหาเอลจินและถามว่าได้ข่าวว่านายเนี่ยล็อกประตูทั้งคืนเลยมีอะไรก็บอกฉันได้นะเอลจินก็บอกความจริงกับสตีเวนว่าเขาก็พยายามดูความฝันของตัวเองเขานอนแช่อยู่ในอ่างน้ำสักพักก็มีบางอย่างกดเขาจมน้ำลงไปหลังจากนั้นเขาก็เห็นกล่องดนตรีตุ๊กตานักเต้นบัลเล่มันเหลือเชื่อมากๆแต่มันก็ไม่มีอะไรต่อจากนั้นเลยสตีเวนรู้สึกเอะใจเล็กน้อยเรื่องของกล่องดนตรีแต่ทว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรต่อจากนั้นเขาก็โชว์เลือดสีเหลืองที่เขาได้มาจากไอปีศาจสตีเวนบอกว่านี่มันเป็นยาพิษที่สามารถฆ่าพวกปีศาจได้มันคือความหวังของพวกเราเอลจินเขาก็ถามว่ามันดีกว่าปืนใช่ไหมสตีเวนก็บอกว่าแน่นอนมันดีกว่าปืนอยู่แล้วเอลจินก็พูดต่ออีกครั้งว่าถ้าอย่างนั้นคุณจะใช้มันยังไงล่ะผมว่าคุณลองใส่ไปในกระสุนปืนดูนะเผื่อมันจะสะดวกแล้วมันก็มีประโยชน์มากกว่านี้ทันใดนั้นสตีเวนก็เกิดไอเดียขึ้นมาทางด้านอีธานก็พกของเล่นเก่าๆไว้ในเสื้อกันหนาวของวิกเตอร์อีธานก็เลยเอามันไปให้กับวิกเตอร์ทันใดนั้นเองวิกเตอร์เห็นมันภาพความทรงจำในอดีตของวิกเตอร์ก็ผุดขึ้นมาทันทีในอดีตแม่ของวิกเตอร์เคยให้ของเล่นอันนี้กับวิกเตอร์ตอนที่เขาหลบอยู่ในห้องใต้ดินนอกเมืองก่อนที่แม่ของวิกเตอร์จะจากไปแล้วบอกกับลูกชายสุดที่รักว่าอยู่ที่นี่นะวิกเตอร์อย่าออกไปไหนข้างนอกมันอันตรายรอจนกระทั่งเช้าแล้วลูกค่อยออกไปนะจากนั้นเจดและแท็บบี้ก็เข้ามาเจดบังคับให้วิกเตอร์บอกข้อมูลทั้งหมดของสัญลักษณ์ประหลาดให้เขาได้ฟังเจดเชื่อว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขากลับบ้านได้แต่ทว่าเจดพยายามยื้อวิกเตอร์แต่วิกเตอร์เขาก็ไม่ยอมพูดถึงเรื่องนี้แล้ววิกเตอร์ก็บอกเจดว่าเมืองวนลูปแห่งนี้นี่แหละก็คือบ้านจริงๆของฉันตัดไปที่จิมกับแลนโด พวกเขาก็มาซักถามประวัติกับซาร่าที่โบสถ์ว่าเธอมาจากที่ไหนและกำลังจะไปที่ไหนเนธานเนี่ยเป็นพี่ชายของเธอจริงๆใช่ไหมซาร่าเธอก็งงว่ามาถามแบบนี้กับเธอทำไมจิมก็เลยตอบว่าเพราะตัวเธอนั้นติดต่อกับพวกนั้นได้เหมือนว่าทุกอย่างมันจะมาจบที่เธอนะซาร่าแลนโดก็ถามซาร่าขึ้นมาทันทีซาร่าบอกความจริงกับฉันมาพี่ชายของเธอเนี่ยยังไม่ตายใช่ไหมทำเอาเธองงหนักมากว่าพี่ชายของเธอเนี่ยจะยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงทั้งที่เธอเชือดคอเขาไปแล้วแล้วจู่ๆป้าดอนน่าก็เข้ามาขัดจังหวะเธอต่อว่าจิมกับแลนโดว่ามาแอบคุยกับซาร่าทำไมแลนโดก็เลยตะโกนออกมาทันทีว่าเห็นไหมล่ะจิมป้าดอนน่าเนี่ยเธอรู้ว่าพวกเรากำลังคุยกับซาร่าอยู่แล้วเธอรู้ได้ยังไงแล้วเธอมาที่นี่ทำไมตอบมาเถอะดอนน่าว่าเธอน่ะรับคำสั่งมาจากใครและจริงๆแล้วเธอเป็นใครกันแน่ทำเอาป้าดอนน่าเธอก็งงว่าแลนโดพูดแบบนี้กับเธอเพื่ออะไรแต่ทว่าซาร่าก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าเธอเชือดพี่ชายของเธอตายแล้วจริงๆใช่ไหมหลังจากนั้นจิมก็วิ่งตามแลนโดออกมาจิมบอกแลนโดว่าเขาได้สังเกตเห็นสีหน้าของซาร่าเมื่อเธอได้ยินว่าเนธานพี่ชายของเธอยังไม่ตายซาร่าน่ะตกใจมากๆมันต้องมีเงื่อนงำอะไรสักอย่างจิมก็เลยเสนอแผนกับแลนโดว่างั้นพวกเรามาจับตาดูพวกปีศาจที่ออกมาจากป่าเฝ้าดูพวกมันจนกระทั่งเช้าแล้วพวกเราก็สะกดรอยตามพวกมันไปเพื่อพิสูจน์ว่าพวกปีศาจนั้นมันมีหัวหน้าคอยบงการพวกมันอยู่จริงๆหรือเปล่าแลนโดได้ยินแบบนั้นเขาก็โอเคแล้วก็เห็นด้วยกับจิมมากๆแต่แผนการนี้จิมก็มาบอกกับจูลี่ลูกสาวของเขาจูลี่เมื่อเธอรู้แบบนั้นเธอก็เป็นห่วงพ่อของเธอมากๆแผนนี้มันดูเสี่ยงชีวิตมากทางด้านของแท็บปี้เธอก็ได้ตามมาขอร้องวิกเตอร์ให้ช่วยเล่าเหตุการณ์ในอดีตให้เธอได้ฟังว่าวิกเตอร์เนี่ยรอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไงวิกเตอร์ก็ได้แต่บอกว่าแม่ช่วยผมแม่ช่วยผมให้รอดจากค่ำคืนอันแสนเลวร้ายนั่นภาพวาดของผมล่ะจำมันได้มันแปะอยู่ในผนังห้องภาพที่ผมเคยวาดสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นส่วนทางด้านสตีเวนก็มาตามทุกคนให้ไปดูร่างของไอปีศาจว่าผ่านไปหนึ่งคืนแล้วเกิดอะไรขึ้นกับมันบ้างแล้วมันตายจริงๆหรือเปล่าทันใดนั้นเมื่อทุกคนลงมาพวกเขาก็ได้ยินเสียงแก๊กๆจากห้องเก็บศพเมื่อสตีเวนเปิดห้องเข้าไปดูเขาก็เห็นศพของปีศาจกำลังกระดุกกระดิกสตีเวนก็ตัดสินใจเปิดผ้าคลุมออกมาทันทีและภาพที่พวกเขาเห็นตรงหน้าก็คือศพของไอปีศาจกำลังถูกแมลงนับร้อยตัวกัดกินร่างจากนั้นสตีเวนและเคนนี่ก็ออกมาข้างนอกทันทีเคนนี่ได้พูดว่าฉันเพิ่งฝันเห็นแมลงพวกนี้ในหม้อแกงของแม่ฉันก่อนหน้านี้ฉันก็เห็นกล่องดนตรีและนักเต้นบัลเล่นี่มันอะไรกันแน่สตีเวนเขาก็บอกว่านายเห็นกล่องดนตรีอย่างนั้นเหรอฉันเองก็เห็นเหมือนกันแล้วฉันก็เพิ่งได้คุยกับเอลจินเขาก็เห็นกล่องดนตรีและตุ๊กตานักบัลเล่ในความฝันของเขาด้วยหลังจากที่เขาพยายามทดลองที่จะเห็นความฝันของตัวเองผ่านการแช่น้ำจากนั้นมารีเธอก็พูดขึ้นมาว่าฉันเองก็เห็นกล่องดนตรีหลังจากนั้นฉันก็เห็นไอปีศาจมันโผล่เข้ามาทุกคนในที่นี่ต่างงงกันไปหมดว่าพวกเขาเนี่ยทำไมต้องเห็นอะไรเหมือนกันด้วยหรือว่านี่มันเป็นลางบอกเหตุร้ายกันแน่จู่ๆป้าดอนน่าก็โผล่เข้ามาถามทุกคนว่ากำลังทำอะไรกันอยู่พวกนายกำลังปิดบังอะไรฉันอยู่ใช่ไหมบอกมาเถอะต่อจากนั้นวิกเตอร์เขาก็ได้พาแท็บบี้มาที่สุสานรถและวิกเตอร์ก็เปิดท้ายรถของแม่เขาออกมาในนี้มีภาพวาดของวิกเตอร์เต็มไปหมดแล้วจังหวะนั้นวิกเตอร์ก็ได้เห็นภาพวาดภาพหนึ่งทำเอาวิกเตอร์เขาเข่าทรุดซึ่งภาพวาดนี้เป็นภาพของวิกเตอร์กำลังจูงมือเด็กอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอโรลิสซึ่งภาพในความทรงจำในอดีตของวิกเตอร์ก็โผล่ขึ้นมาทันทีแม่ของวิกเตอร์ได้สั่งให้วิกเตอร์อยู่ในนี้อย่าออกไปไหนจนกระทั่งเช้า และในเงามืดก็มีเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งเดินตามวิกเตอร์ออกมาเธอชื่อว่าแอโรลิสเป็นน้องสาวของวิกเตอร์แม่ของวิกเตอร์ได้ฝากฝังให้วิกเตอร์ดูแลน้องสาวก่อนที่เธอจะกอดลูกๆแล้วบอกว่าเดี๋ยวแม่จะพาลูกกลับบ้านนะจากนั้นแม่วิกเตอร์ก็วิ่งออกไปและสักพักแอโรลิสน้องสาวของเขาก็วิ่งตามออกไปหาแม่วิกเตอร์ได้แต่โทษตัวเองเพราะว่าเขาขี้กลัวเขาไม่เอาไหนเขาได้แต่แอบอยู่ในห้องใต้ดินแฮปปี้ก็ได้ปลอบวิกเตอร์ว่าไม่เป็นไรนะตอนนั้นน่ะคุณก็เป็นแค่เด็กคุณทำดีที่สุดแล้วแต่ทว่าแท็บบี้ก็ต้องตกตะลึงเมื่อเธอได้เห็นภาพวาดภาพหนึ่งเป็นภาพประภาคารที่ส่องแสงและเด็กๆที่ยืนรายล้อมประภาคารนั้นวิกเตอร์เขาบอกว่าภาพนี้เป็นภาพที่น้องสาวของเขาเป็นคนวาดขึ้นมาเองแอโรลิสบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆสตีเวนก็เลยพาป้าดอนน่าไปดูร่างของไอปีศาจที่เขาจัดการพอป้าดอนน่าเธอเข้ามาในห้องร่างของไอปีศาจเนี่ยกลับไม่มีแมลงสักตัวเลยมันหายไปได้ยังไงแต่ทว่าป้าดอนน่าเธอก็ไม่สนใจเธอได้ไล่ให้ทุกคนนำร่างของไอปีศาจเนี่ยไปเผาทำลายทิ้งซะเก็บเอาไว้มันก็จะมีแต่อันตรายแล้วในขณะที่สตีเวนกับเคนนี่กำลังเผาร่างของไอปีศาจอยู่นั้นเคนนี่เขาก็บอกว่านี่มันเริ่มจะไม่ปกติแล้วนะปีศาจที่มันออกมาจากป่าคอยฆ่าพวกเราแต่ทำไมจู่ๆเรากลับฆ่ามันได้หรือว่านี่มันคือความฝันจริงๆนะฉันจินตนาการไม่ออกเลยจากนั้นทั้งคู่ก็กลับมาที่เมืองพวกเขาก็ได้ยินเสียงแมลงดังมากๆต่อจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือตัวเขาเปื้อนเลือดเต็มเสื้อผ้าไปหมดแล้วบ้านหลังที่เขาออกมามันก็เคยเป็นบ้านของซาร่าชายคนนั้นตะโกนให้คนช่วยส่วนทางด้านจิมเขาก็เดินย้อนกลับมาที่รถบ้านที่พลิกคว่ำของเขาแต่ใกล้ๆกันนั้นกลับมีรถตู้ของใครบางคนจอดอยู่ที่นี่จิมก็เดินดูรอบๆแล้วจิมเขาก็พบกับป้าดอนน่าถูกมัดติดอยู่กับต้นไม้โดยมีแลนโดถือมีดขู่เธออยู่จิมก็ถามว่าแลนโดนายคิดจะทำบ้าอะไรแลนโดก็เลยตอบว่าฉันกำลังทำตามแผนของนายอยู่นะจิม